ฟ้าให้มาเกิด เกิดมาเพื่อช่วยใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผมรายการส่องทะลุชะตากับตุ้ยเอ็กซเรย์กลับมาอีกแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชนะครับผม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ แปด แล้วนะครับผม สี่ทุ่มตรงโดยประมาณแล้วกันนะครับผมวันนี้อบอุ่นอีกแล้วครับตุ้ยเอ็กซเรย์มาพร้อมกับเหตุและผลของความเป็นจริงนะครับ ไม่มีตำราฉบับไหนๆทั้งสิ้นนะครับมาประกอบในการที่จะตอบปัญหาของทุกท่านนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับผมผมเรียนด้วยความเคารพนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับทุกปัญหาไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นครับแต่ถ้าจะส่งมาก็ได้ครับพิมพ์ เจ เอส ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเจ็ด สี่สองสี่สอง นะครับผมแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับสามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอนะครับ เสียงอย่างเดียวครับผมเปลี่ยนเป็นภาพศีรษะยันปลายเท้าสุขภาพในร่างกายเป็นอย่างไรพร้อมกับทุกปัญหานะครับไม่ว่าจะถามมาแบบไหนนะครับสว่างคือดีเทาคือกลางดำคือไม่ดีครับผมเหตุและผลของความเป็นจริงวันนี้ผมอบอุ่นครับประธานเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาตินะครับ คุณณัฐพลนะครับผมโรจน์ถาวรครับผม และท่านเป็นรองผู้อำนวยการนะครับผมหนังสือพิมพ์รายวันพิมพ์ไทยให้เกียรติมาเป็นกำลังใจให้กับน้องชายคนนี้อีกแล้วครับแล้วก็เก็บภาพต่างๆไปด้วยเหตุด้วยผลของความเหมาะสมนะครับมือกล้องครับผมน้องชายนะครับน้องเลิฟเลยครับน้องสมโพธชินวงศ์ครับ พร้อมกับน้องโตครับผมวันนี้เพิ่งทราบชื่อจริงนะฮะ ชื่อว่าน้องประสบสุขเชื้อรุ่งครับผมดูแลพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์คนนี้มาตั้งแต่เทปแรกจนกระทั่งมาถึงวันนี้ครั้งที่แปดแล้วครับขอบคุณครับน้องโตพี่ตุ้ยจะไม่ทำให้น้องโตและทีมงานของไบรท์นะครับผมมิติสี่ไบรท์ทีวีช่องมิติสี่ผิดหวังเป็นอันขาดครับผม เหตุและผลของความเป็นจริงนะครับเสียงอย่างเดียวครับและ เอส เอ็ม เอส สักหน่อยดีไหมครับน้องโตเบรกนี้ดีไหมฮะ นะครับ นี่สดๆนะครับผมไม่มีการเตรียมครับบอกน้องโต เอส เอ็ม เอส คือ เอส เอ็ม เอส แล้วขึ้นมานะครับตอบแบบ ออเดิร์ฟไตเติลไปก่อนนะครับไม่ว่าจะพิมพ์แบบไหนอย่างไรใครก็ตามนะครับที่ให้เกียรติเข้ามานะครับ เหตุและผลของความเป็นจริงท่านแรกขอบพระคุณครับผมแวบไปแล้วนะครับท่านแรกไม่ทันแต่ภาพยังกลางไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับยังอยู่ด้วยความเป็นกลางครับไปทำกุศลหนึ่งข้อเกี่ยวกับเด็กด้วยโอกาสทุกประเภทนะครับท่านแรกนะครับแต่ท่านที่สองก็คือคุณกุลวดีอ่านว่าธารนัยนะครับผมวันเดือนปีเกิดไม่ต้องครับวันจันทร์วันเกิดก็ไม่ดูครับค้าขายการเงินตอบเลยครับค้าขายอะไรก็ตามปรับเปลี่ยนเป็นคนกลางนะครับสินค้าทุกประเภทไม่มีการซื้อมาเพื่อขายนะครับคนกลางติดต่อซื้อขายสั่งเท่าไหร่แล้วก็ส่งเท่านั้นครับเงินไม่มาขอโทษนะครับผมเงินไม่มาของไม่ไปนะครับเรื่องเงินขนาดนี้อยู่ระดับกลางๆครับคุณกุลวดีไปทำกุศลเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวก ตามตู้รับบริจาคทั่วไปนะครับเงินแม้แต่เพียงเล็กน้อยเท่าไหร่ก็ได้ครับเมื่อทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยตามตู้รับบริจาคหรือมูลนิธิจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขเดือนละครั้งหนึ่งเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยนะครับท่านต่อไปครับ แบบนี้แหละครับสดสดไม่มีตำราคุณอุทัยทิพย์ สามสิบเอ็ดปีสุขภาพเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับผมปัญหาก็คือระบบย่อยเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับอิ่มปวดหิวปวดแล้วนะครับรับประทานอาหารให้เป็นเวลาด้วยครับมื้อเช้ามองไม่ค่อยเห็นนะครับผมกล้ามเนื้อด้านหลังตึงครับกล้ามเนื้อตาละล้ามองไม่เห็นมะเร็งวัณโรค เอส เอส ไอ วี ไม่มีปลอดภัยครับคู่โสดไม่มีนะคู่ครับแต่ได้จะได้เพื่อนเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะครับคุณอุทัยทิพย์ไปทำกุศลเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามหนึ่งข้อเดือนละหนึ่งครั้งจะเกิดเป็นความสุขความเจริญสะท้อนกลับนะครับผม ท่านต่อไปครับ คุณธีรพงศ์ครับผมยี่สิบห้าปีเบญจเพสพอดีสุขภาพเริ่มมีปัญหาอีกแล้วครับผม ปัญหาก็คือนะครับกล้ามเนื้อแปลกครับด้านซ้ายด้านขวานะครับมีการที่ผ่อนคลายแปลกๆนะครับออกกำลังกายได้แล้วครับผมอนาคตอนาคตไม่มีตกอับตกต่ำครับ สมถะพอเพียงและเพียงพอจะเกิดขึ้นในบั้นปลายชีวิตนะครับหัวใจจะให้ดูแบบไหนล่ะครับถ้าหัวใจจริงๆนะครับผมก็ปลอดภัยไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลถ้าหัวใจในด้านจิตใจเป็นคนรักใครรักจริง รู้เขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกนะครับคุณธีรพงศ์ระวังให้ดีนะครับรักใครชอบใคร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าจะได้ไม่ผิดหวังหรือไม่เสียความรู้สึกนะครับดีเท่าไหร่ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไป คุณธีรพงศ์ไปทำกุศลเกี่ยวกับนะครับโลงศพร่วมบริจาคเงินซื้อโลงศพให้กับศพไม่มีญาตินะครับตามตู้รับบริจาคทั่วไปเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยนะครับผมจะเกิดเป็นความสุขความเจริญด้วยเงินบริสุทธิ์เล็กน้อยตามกำลังครับท่านต่อไปครับ ชัดๆนะครับ คุณอาทิตยาครับหวังสุนทรการเงินนะครับเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับผมปัญหาก็คือคนอื่นเริ่มจะทำให้เป็นปัญหา ถ้าเกิดว่าเรายังไม่แข็งแรงนะครับอย่าเพิ่งช่วยเหลือใครนะครับคุณอาทิตยาครับผมหนี้สินที่มีอยู่ในขณะนี้ ในขณะนี้ดีครับผ่อนสั้นผ่อนยาวไปก่อนไม่ใช่วันนี้จะต้องใช้ให้หมดในเร็ววันนี้นะครับผ่อนสั้นผ่อนยาวไปครับ การเรียนนะครับตามลำดับขั้นตอนครับผมจะประสบความสำเร็จอย่าเกรงอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับครอบครัวก็อบอุ่นไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลถึงจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ก็แก้ไขด้วยสติปัญญาและการพูดคุยนะครับแล้วทุกอย่างก็ปัญหาหมดไปครับบ้านอยู่ระดับกลางๆครับก็คือว่าบ้านเป็นที่อยู่อาศัยและบ้านนี้ให้อยู่เฉพาะคนดีนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับคนอยู่อาศัยแต่คนไม่ดีจะออกไปเองแบบอัตโนมัติครับ งานก็ถือว่าราบเรียบไม่มีอะไรน่าวิตก นะครับคุณอาทิตยางานคืองานที่รับผิดชอบพอแล้วนะครับงานซ้อนงานอย่ารับผิดชอบแทนคนอื่นนะครับผมเดี๋ยวปัญหาจะเกิดไปทำกุศลเกี่ยวกับคนชราตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็นเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยด้วยเงินบริสุทธิ์ตามกำลังนะครับผมท่านต่อไปครับ ทุกท่านครับผมตอบด้วยเหตุด้วยผลนะครับบอกแล้วดีขาวเทากลางดำไม่ดีคุณเอกลักษณ์มเริงสิทธิ์ระวังให้ดีครับก่อนอาชีพคู่ครองอุบัติเหตุครับไม่เกินสองเดือนกับอีกสิบวันครับโครมโครมหมายถึงนะครับมาภาพมอเตอร์ไซค์มาภาพนะครับยานยนต์จะสี่ล้อหรือประเภทนะครับการ เดินทางระวังให้ดีนะครับหมดแสงพระอาทิตย์อย่าเดินทางข้ามจังหวัดเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับผมก่อนเข้าเรื่องบริจาคโลหิตสักครับผมเสียเลือดเป็นกุศลดีกว่าเสียเลือดที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับอาชีพจะทำอะไรก็ตามอยู่ขณะนี้อยู่ในระดับกลางๆครับแต่จะมีอาชีพที่เหมาะสมก็คือใช้ปากเป็นวาจาหาเป็นรายได้เสริมนะครับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินครับ และจะเกิดเป็นรายได้ที่ดีครับสัญญาคือสัญญาตามกฎหมายนะครับสัญญาใจจะได้ใจไม่ได้เงินครับคู่ครองภาพออกมานะครับสลับฟันปลาดีพอใช้ดีพอใช้ใครก็ตามเข้ามาเคียงข้างเคียงคู่นะครับผมไม่ได้ว่าใครนะฮะไม่ได้ยุแยงตะแคงรั่วแต่คุณเอกลักษณ์คบใครเสียเปรียบตลอดครับเพราะฉะนั้นคนจะมาเคียงข้างต้องคนที่พูดเรื่องเดียวกันไปทิศทางเดียวกันจำคำพูดผมดีๆนะครับคุณเอกลักษณ์รักคนที่เขารักเราและปัญหาจะไม่เกิดไปทำกุศลเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกตามตู้รับบริจาคด้วยเงินเล็กน้อยตามกำลังเมื่อทำแล้วจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขครับท่านต่อไปครับ เอส เอ็ม เอส แบบนี้ชัดๆคุณ กัจฉกรหรือกฎชกรนะครับถ้าอาจผิดขอประทานโทษด้วยความรักนะครับออกมาในลักษณะค่อนข้างเทาแล้วนะครับเทาหมายถึงเริ่มไม่เข้าใจหรือคนที่คบจะพูดอะไรผิดหูหรือมองคนละมุมเริ่มปรับเปลี่ยนเป็นทิศทางไม่ค่อยดีแล้วนะครับทำความเข้าใจกับปัญหานั้นๆและปัญหานั้นจะหายไปนะครับผมการเรียนนะครับก็ถือว่า ดีแล้วครับเรียนให้จบก่อนดีกว่าเมื่อเรียนจบแล้วความรักมาทีหลังดีกว่าครับทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยสติปัญญานะครับผมคุณกัจจกรครับไปทำกุศลข้อหนึ่งนะครับผมกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับคนชราตามตู้รับบริจาคมูลนิธิต่างๆเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับผมระวังให้ดีนะครับคุณกัจจกรครับปัญหาเรื่องน้ำทะเลแม่น้ำลำคลองน้ำในสระ น้ำในแอ่งเล็กๆจะเป็นปัญหาอุบัติเหตุเมื่อตอนเด็กๆก็มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำมาแล้วนะครับคุณกัจจกรครับท่านต่อไปครับ จักรินทร์โกษาดิลก เอส เอ็ม เอส ตอบแบบเหตุและผลเลยนะครับน้องโพดขอบคุณนะครับผมตั้งใจถ่ายมุมที่หล่อที่สุดขอยัดปาดเหงื่อนี้ครับ คุณวรนุชครับผมคู่นะครับจะมาซ้อนกันครับผมหนึ่ง สอง สามเลยเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามอยู่ที่ใจนะครับอะไรก็ได้คนที่หนึ่งคนที่สองที่สามนะครับใครก็ตามนะครับที่มีความรู้สึกว่าเรามีปัญหาเราอยู่ใกล้กับเรามากที่สุดนั่นแหละครับคือคู่แท้นะครับอนาคตจะสลับฟันปลาดีพอใช้ดีพอใช้นะครับแต่ภาพออกมานะครับออกมาในบั้นปลายชีวิตพอเหมาะพอควรครับระวังให้ดีคุณวรุษครับภาพออกมาอย่ากลั้นปัสสาวะตอนปวดปัสสาวะนะครับขณะนี้เริ่มหน่วงๆท้องน้อยแล้วนะครับเมื่อปวด ปัสสาวะไประบาย